ได้เวลาเที่ยงแล้วก็หาแนวอยู่แนวกิน มื้อนี้ก็ได้ส้มตำลาวๆ กำลังตำพริกกำลังใส่เครื่อง มาเด้อทุกคน มากินตำส้มนำกันเด้อ กับข้าวเที่ยงมื้อนี้ ตำส้มแซ่บๆ กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา มาเด้อมาเด้อ ตำส้มแซ่บๆ กำลังลงมือตำ อีกคนหนึ่งก็ไปเก็บผักอยู่เด้อ อีกคนหนึ่งก็ไปต้มหอยอยู่ มาเด้อตำส้มต้มหอยผักกระถินแก่ แซ่บๆ